ครับผมพบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม วันนี้ฝนตก หนักมากเลยนะครับผม โอ้โหเต้าโอบบุญ ไม่รู้ว่ากลัวหรือชอบนะครับผม <laughs> ดูท่าทางว่าเจ้าอ้วนเราน่าจะชอบน้ำฝนนะครับผม โอบุญ ชอบไหมลูก โอบุญ ชอบไหมลูกละ ว้ายเล่นน้ำฝนแล้วเล่นน้ำฝนแล้วโอบุญ เล่นน้ำฝนแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบครับโอบุญตอนนี้เปียกไปแล้ว เปียกไปแล้วครับนานไปยืนหลบข้างแม่แล้วไปคุยกับแม่เตยแล้วผมเปียกแล้วครับแม่แม่ครับ เปียกแล้วครับแม่เตยโอเปียกแล้วครับดูลมแรงด้วยลมแรงด้วย กลัวเปล่าโอบุญกลัวเปล่าลูกดูลมแรงมากนะครับผม ฝนตกตอนนี้เวลาประมาณ อ่าบ่ายสองกว่าๆนะครับบ่ายสองกว่าๆนะครับผม โอ้ลมแรงมากเลยแม่เตยหมุนเลยนะครับผม อ่าก็ช่วงหน้าฝนต้องทำใจนะครับผมเพราะว่า พื้นที่เราแคบนะครับผมฝนก็สาดได้นะครับสาดได้ทั่วนะครับผม สาดได้อ้อมเลยนะครับผม คอก็เปียกหมดนะครับผม นี่เตาอบของเราน่าจะชอบน้ำฝนด้วยแหละดูแล <laughs> ชอบแล้วเปล่าโอบุญชอบหรือเปล่าลูก ชอบน้ำฝนป่ะลูกอืม ชอบครับแม่แม่ครับเดินตุ้ยไต่ตุ้ยไต่เลยนะครับผม อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์อบด้วยนะครับสวัสดีครับผม